ไขข้อข้องใจเรื่องการเปลี่ยนคาวไฮนะคะที่ไหมหรือว่ามันมีผลอะไร สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Thaninthrachannel ค่ะ วันนี้เก่งจะมาไขข้อข้องใจเรื่องการเปลี่ยนคาวไฮนะคะ ที่บีเปลี่ยนคาวไฮไปเมื่อ อี พี ที่แล้วนะคะว่า มันดีไหมหรือว่ามันมีผลอะไรไหมนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ การเปลี่ยนคาวไฮมีผลไหมมีผลนะคะ ถ้าในกรณีที่เราจะขายกระเป๋าต่อให้คนอื่น ราคาก็จะตกนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนคาวไฮมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเก่งอยากให้เพื่อนๆแจ้งกับผู้ซื้อโดยตรงนะคะว่ามีจุดไหนของตัวกระเป๋าเปลี่ยนมามั่งนะคะ เพราะว่าถึงเราไม่บอกถ้ากระเป๋าไปถึงมือลูกค้า ลูกค้าก็ต้องรู้อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแจ้งให้ลูกค้าทราบเลยดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ตัวเนี้ยอันเนี้ยน้องเขามาฝากขายเนาะ อันเนี้ยเขาก็เปลี่ยนเส้นหนังด้านหลังมาเหมือนกันอันนี้เป็นของซีรีนเนาะ เหมือนไม่มีอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเห็นไหมเอ่ย เส้นหนังเนี้ยคือตัดมาไม่เท่ากันเลยนะคะ เห็นไหม มันขึ้นอยู่กับร้านที่เขารับทำนะคะ เห็นไหมเอ่ย เพราะว่าอันเนี้ยถ้าเอาไปแก้แล้วทำใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือหนังก็ ตรงเนี้ยอาจจะเละมากเกินไปนะคะ ในกรณีที่ว่าร้านที่ทำไม่ดี แต่ร้านที่ทำดีๆก็มีเยอะนะคะ ถ้าเป็นหลุยในกรณีที่เราต้องเปลี่ยนคาวไฮ ถามว่า มีผลไหมมีผลนะคะ ราคาตกนะคะ แล้วก็ขายต่อยากด้วย จะใช้ในกรณีที่หนังมันขาดหูมันขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็คือต้องเปลี่ยนคาวไฮเนาะแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนไปแล้วอะเก่งว่าแนะนำให้เก็บไว้ใช้เองดีกว่าเนาะเพราะถ้าขายต่อก็ไม่คุ้มอะเนาะถ้าซื้อใบใหม่ก็ไม่คุ้มเหมือนกัน เนี่ยค่ะ มันจะมีแบบว่าเปลี่ยนคาวไฮทั้งใบเลยก็มี หรือว่าจะเปลี่ยนแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งก็มีนะคะ บางครั้งเนี่ยตัวสายเล็กๆนี่อาจจะเสียเนาะราคาเปลี่ยนคาวไฮนะคะ ราคาจะก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ สองพัน ขึ้นนะคะ แล้วแต่ขนาดของกระเป๋าแล้วแต่คาวไฮที่ว่าจะเปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยไม่มีตายตัวให้เพื่อนๆก็เช็คกับตามร้านสปาอีกทีนึงอ่ะเนาะ คือมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นที่เก่งก็ได้นะคะ เพราะว่าเก่งคิดว่าทุกร้านที่ว่ารับทำสปาเนี่ยเขาก็สามารถเปลี่ยนคาวไฮได้เหมือนกันเนาะ เพราะจริงๆถ้าคาวไฮที่ว่ามีรอยดำมีรอยคล้ำอย่างเงี้ยเก่งแนะนำให้ขัดดีกว่า ที่จะไปเปลี่ยนคาวไฮนะคะ ถึงมันอาจจะดำมากเราก็อาจจะใส่เป็นพวก เอ่อหูถักก็ได้นะคะ ก็คือครอบไว้อีกชั้นหนึ่งในกรณีที่เพื่อนๆไม่อยากขัด แต่ถ้าเพื่อนๆจะขัด ก็คือมันก็จะสามารถขาวขึ้นมาอีกได้ หนึ่งถึงสอง เฉดสีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก่งก็เลยจะแนะนำให้ลูกค้า ขัดมากกว่าเปลี่ยนนะคะ แต่ในกรณีที่ว่าคาวไฮมันขาดแล้วสามารถใช้งานได้แล้ว อันนั้นเก่งก็จะโอเค ลูกค้าก็คงต้องเปลี่ยนคาวไฮนะคะ ก็คือถือว่าเป็น choice ให้เพื่อนๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมีปัญหาอยู่กับการตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนคาวไฮดีไหมหรือว่าจะขัดคาวไฮดีกว่านะคะ เพราะวิดีโอเกี่ยวกับการขัดคาวไฮเก่งก็มีทำไว้ให้แล้วเนาะเพื่อนๆสามารถทำเองได้เนาะไม่ต้องไปจ้างคนอื่นเขานะคะ โอเคค่ะ ยังไงสำหรับวันนี้เกี่ยวกับเรื่องคาวไฮนะคะ เก่งขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย